สวัสดีครับ วันนี้เราพามารับชม Xiaomi สิบสี่ ซี อีกตัวหนึ่งนะครับผม นะฮะ นี่นะฮะหลายท่านถามว่าเอ๊ะสเปคเป็นไงดีไซน์แบบไหน ราคาเท่าไหร่นะครับผมพารับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ Xiaomi สิบสี่ ซี ตัวใหม่นะครับนะดีไซน์สวยเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงกล้องก็จะเป็นพรีเมียมแวววาวนั่นเองนะครับ เป็นกล้องกลมนะ นะครับความละเอียดกล้องหลังห้าสิบล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สองล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็มีตัว แอล อี ดี Flash นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ งา นะฮะ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ จอไม่โค้งนะ เห็นไหมฮะ ขนาดหน้าจอที่ หกจุดแปดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ นี่จอเป็น ไอ พี เอส นะ รองรับ ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ให้มา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ Type C เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ รายละเอียดการตั้งค่านะครับ ตัวนี้รันบน HyperOS เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า รันอยู่บน HyperOS เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบสี่ ซี นั่นเองนะครับ นะฮะ อ่า นะครับ Android สิบสี่ เรียบร้อยเลยนะฮะ จากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดคร่าวๆเนาะ ตัวที่โชว์นี้จะเป็น แรม หก นะครับ ซี พี ยู เป็นตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นั่นเองนะฮะ Octa Core สองจุดศูนย์เลยนะครับ
ลูกค้าสาขาสี่สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานเชิญซูที่จุดบริการลูกค้าในเวลานี้นะคะ
เห็นไหม
ขอเชิญพนักงานเชิญซูที่จุดบริการลูกค้าในเวลานี้นะคะ
Octa Core สองจุดศูนย์ นะครับอ่า
รู้สึกดีๆนะคะลูกค้าสาขาสี่ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับราคาสเปคการ์ดเขา นะฮะ ราคาเห็นไหมมีสองราคานะ แรมแปด สองหกอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเป็นแรมหก ร้อยยี่สิบแปด สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยว่าต้องการความจุเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ตัวนี้รับรองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ นะฮะ กล้องก็เป็น เอ ไอ ด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับ สิบสี่ ซี อัปเกรดขึ้นมาจากตัว สิบสาม ซี นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดกล้องดูนิดนึง อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ อ่า กล้องค่อนข้าง อ่า ชัดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ มีถ่ายวิดีโอ มีเคลื่อนไหว มีบุคคล มีครบเลย นะครับ มี เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดบุคคลเนาะ นะครับ มีกลางคืนนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีตัวเลนส์หลักนะฮะ ปรับโหมดสูงสุดก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม นะ นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เรื่องกล้องเนาะ ยู ไอ ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ปัดไปซ้ายไปขวานะครับ หรือลูดขึ้นก็ได้นะ หรือแบบสไตล์แบบแอป Drawer ก็ได้ ลูดขึ้นนะฮะนี่ ถาดใส่ซิมก็อยู่ด้านข้างนะครับ อ่า ถาดใส่ซิมอยู่ด้านข้างนะเห็นไหมเอ่ย นะฮะ อยู่ด้านข้างนะครับผมกล้องอาจจะยังไม่โฟกัสนะ ต้องขออภัยนะครับผม ถาดใส่ซิมอยู่ด้านข้างไปเข็มจิ้มซิมในกล่องให้นะครับ นะฮะพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Redmi สิบสี่ ซี นั่นเองนะครับ นะฮะรับรองได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ที่
ใครที่เป็นแฟนคลับ Xiaomi นะครับ
ขอเชิญ
ชี้เป้าตัวนี้เลยนะฮะอ่า
บริการลูกค้าในวันนี้นะคะรู้สึกดีทุกครั้งเราก็
นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะ นะฮะดีไซน์สวยเลยนะครับผม อะแดปเตอร์ที่แถมในกล่องจะเป็นชาร์จไวสามสิบสามวัตต์นะครับผมอ่ามีเคสใสฟิล์มกันรอยนะครับผม นะฮะ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับ Xiaomi สิบสี่ ซี นี่เองนะครับ สนใจก็แวะเข้าไปจัด Xiaomi ได้เลยนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมยังไงก็ รับชมคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ